ตื่นแต่เช้าเช้านี้ที่ชัยภูมิครับพี่น้องครับ <coughs> ตื่นตอนเช้าอากาศดีดีมื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อวานก็ วันวาเลนไทน์นะครับขอมอบความรักความสุขให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับมันๆครับ ครูโสดมื้อนี้ตื่นเช้ามามาเบิ่งไผ่ครับเป็นไผ่ที่ เอ่อเขาเอิ้นว่าไผ่หกครับ บางชุมชนเรียกว่าหกยักษ์นะครับแต่ ในชัยภูมิ ชุมชนของสุของครูโสดนี่เคยเห็นว่าไผ่ใหญ่หรือไผ่หกใหญ่นะครับไผ่หกใหญ่จังหวัดชัยภูมิ เอาสำหรับกอนี้ชุดนี้นะครับพี่น้องครับนู้นไปตามสายพุ่นละ เป็นหลายกออยู่ในครูโสดพาไปเบิ่งนะครับ ได้จากกิ่งตอน นะครับเนี่ยครูโสดตอนกิ่งของไผ่หก อ่าที่เขาคัดพันธุ์แล้วนะครับกอแม่เนี่ย เกิดจากเมล็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครูโสดก็ได้คัด เอามาไว้ในสวนแล้วก็ตอนออกมาครับเป็นลักษณะดีที่ ให้นอดี ทนแรงแล้วก็เจริญเติบโตดีก็เลย นำมา <coughs> ปลูกตอนออกมาปลูกครับ ปลูกต้นนี้ปลูกถ้าครูโสดจำบ่ผิดนะครับ ชุดนี้คือ ประมาณกลางฤดูฝน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนน้ำท่วมนะครับพี่น้องครับพอปลูกเสร็จประมาณเดือนหนึ่งน้ำก็ท่วมเจิงน้อง นี่แหละครับเจิงไปหมดนี่แหละครับแต่เขาบ่ตายนะครับเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น บ้านเฮานะครับ เจออุทกภัยเกือบทุกภาคนะครับ สำหรับไผ่หกกอนี่ <coughs> นะครับชุดนี้ กิ่งตอนไม่ได้ชำนะครับพี่น้องครับตัดกิ่งตอนออกมาแล้วมาปลูกเลยนะครับตัดกิ่งตอนที่มีรากเสร็จแล้วนำมาปลูกเลยนะครับเนี่ยแต่อย่างที่เห็นแต่ตอนที่ปลูกตอนที่ตัดมาบ่ได้ตัดเป็นสูนะครับตอนกิ่งออกมาทางนี้ครับบ่ได้ตัดเฉพาะเบาเบาเด้อครับ ตัดทั้งทั้งลำเลยนี่ครับนี่คือลำเก่าเขานะครับเพราะฉะนั้นที่มี มีลำเก่านะครับมีปล้องมีปล้องมีข้อติดกิ่งกิ่งตอนมานะครับในลักษณะนี้พิสูจน์ได้เลยว่า ต้น ต้นพันธุ์นี่สิคุณภาพดีนะครับสิทนนะครับพี่น้องครับ เวลาเราตัดกิ่งตอนเราอย่าไปเอาเฉพาะกิ่งมันนะครับ ให้เอาทั้งตัดทั้งข้อมาเลยทั้งข้อแล้วให้เหลือปล้องมาด้วยนี่ก็คือกัน ที่แตกกิ่งไม้แตกยอดไม้มานี่แสดงว่าหากยางเลยครับพี่น้องรากเดินนะครับรากเดินแล้วครูโสดเลยได้เอา ขี้ควายครับขี้ควายกับขี้ควายที่ขี้ใช้เสมอแหละครับอยู่ในคอกนะครับบ่ได้มักได้หยังดอก เป็นขี้ควายผสมแกลบผสม ฟางเนาะเพราะว่าในคอกควายนั่นก็มีมีฟาง เอาฟางมาให้ควายมันก็ขี่ใส่ก็ได้ทั้งฟางทั้ง ทั้งขี้ควายนี่แหละครับมาหมกมาโปะนี่เลยนะครับมาโปะ ประมาณ สองอาทิตย์นะพี่น้องนะครับสองอาทิตย์นี่ ยอดแตกใหม่มาเลยแสดงว่าหากเขาเดินดีนะครับเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วว่าขี้ควายนะครับเอาน้ำมาโปะเลยนะครับ เนี่ย ก็ได้ปลูกยางนาซับลงไปนะครับ มาเบิ่งอีกอีกก้อนหนึ่งครับอันนี้ครูครูสดเอากล้วยกล้วยหอมทองมาปลูกใส่ข้างๆเป็นผิดพี่เลี้ยง นี่ครับหลังจากเขาใส่ขี้ควายไปประมาณสองอาทิตย์นี่แตกงามงามพี่น้องครับนี่แตกงามเลยรากเดิน นะครับเนี่ย ใส่ใน ใส่ในนี่แหละครับกบโคนกบเงาเลยพี่น้องกบโคนกบเงาลงไป ใช้น้ำนะครับน้ำพุ่งนะครับนี่เสร็จเทปน้ำพอน้ำมาปลูกก็สีพุ่งออกเป็นฝอยๆนะครับน้ำพุ่งฝอย คลิปที่แล้วครูสดในเบื้อง อยู่ครับว่า ไผ่หกที่เขาปลูกมันออกนอออกนอก่อน ก่อนแล้งนะครับพี่น้องครับเนี่ย ปกติไผ่เนี่ยจะแตกหน่อช่วง ต้นฤดูฝนนะโดยปกติต้นฤดูฝนนี่แต่ถ้าว่าเขา มีความชื้นที่ดี ให้ปุ๋ยที่ดีเนี่ยครูสวนมาโปะเลยนะครับโปะบักย่างหนาเลยนะนะครับโปะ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 ลงไป นะครับตอนแรกก็ย่านเขาเกิดเชื้อราตาย ก็ทดลองเบิ่งนะครับเอามาโปะโปะเสร็จแล้วก็ให้น้ำทุกวันเช้าเย็น ผลปรากฏว่าหน่อแตกออกมานะครับ ถ้าหน่อแตกในช่วงนี้ ก็แสดงว่าเมื่อเวลาเขาโตไปถ้าหากน้ำดี ปุ๋ยดี ความชื้นดีอุณหภูมิเหมาะสมเขาก็สามารถแตกหน่อได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ เนี่ยบ่ท่านในเขานาแรงเลยบ่ท่านในเขานาฝนเขาก็แตกหน่อได้นะครับเดี๋ยวครูสวดภาพพี่ท่านน้องว่าเบิ่งอีก ไผ่หกแถวนี้นะครับแถวที่ครูสวดว่ามีหนอเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย เป็นไผ่หกที่ปลูก ปลายฤดูแล้งเข้าต้นฤดูฝนหน่อยๆนี่นะครับเขาต้นฤดูฝนหน่อยๆแหละแล้งมัน ก็จะเข้าฤดูฝนเนี่ยฤดูฝนหน่อยๆก็ได้ปลูกแปลงนี้กลางฤดูฝน ก็ปลูกแปลงนี่สายที่สองเนี่ยสายสายนี้ที่ครูสวนให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะครับไปทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตามเบิ่ง สายที่สองแปลงที่สองนะครับ นี่ก็มาโปะในแบบลักษณะนี้เลยครับพี่น้องครับเนี่ย ครูสดก็มาโปะเลย ทำพี่น้องมีขี่งัวขี่ควาย นะครับลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องลองเห็ดเบิ่งผู้ลางคนเพิ่นบอกว่ากลัวกลัวเกิดเชื้อราแล้ว เอ่อ หน่อเน่าแต่หน่อบ่เน่านะครับแต่ครูสดเฮ็ดให้หน่อบ่เน่า แตกยอดดี นะครับนี่ยอดแตกใหม่เต็มเลยก็แสดงว่า รากเขาเดินได้ดีแล้ว นะครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องรอด ฤดูแล้งนี่แน่นอนนะครับฤดูหนาวผ่านมาแล้วก็ถึงฤดูแล้ง เนี่ยนะครับเนี่ย พร้อมๆกันนะครับเนี่ยอันนี้ปลูกกลางฤดูฝนนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับแถวแรกนั่นแถวที่หนึ่ง อันนี้แถวที่สอง นะครับแถวที่หนึ่งเนี่ยมาเบิ่งก่อนนี่คือกัน แตกยอดใหม่เลยครับพี่น้องครับนี่แตกยอดใหม่ถ้าเขาแตกยอดใหม่ก็แสดงว่า รากเขาเดินละ ต่อไปเมื่อรากเดินก็รอดู เขาจะแตกเขาจะแตกหน่อหน่อเขาก็จะเกิดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นหน่อแต่ละกอก็ทยอยมา ไผ่หกใจนี่เป็นไผ่ที่ลำใหญ่ที่พี่น้องประมาณสี่ห้านิ้วหกนิ้วนะครับเป็นตระกูลไผ่ตรงเนี่ยพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับไผ่ตรงดำไผ่ตรง ทั่วไปนะครับลักษณะคล้ายๆกันแต่ ลักษณะของไผ่หกกับมีคุณลักษณะพิเศษนะครับเมื่อต้นเขาโตเต็มที่เมื่อเขาได้อายุ เมื่อลำกิ่งเขามาเนี่ย ลำก็สิยาวเปล่าตรงขึ้นไปมีกิ่งแขนงอยู่ทั้งๆนะครับ เนี่ย กูสวดอยากให้เบิ่ง ในลักษณะที่ว่าถ้าเขามีปุ๋ยคอก ถ้าเขามีปุ๋ยคอก เอามาใส่เอามาโปะเลยครับผสมฟางนี่แหละเอามากลบโคน อันนี้เป็น ต้นนี้ต้นนี้อ่าเป็นไผ่ที่เพาะเม็ดด้วยครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยไผ่ที่เพาะเพาะเมล็ดมานะครับ ไผ่ที่เพาะเมล็ดมา เนี่ยนี่กำลังใหญ่ขึ้นมาแตกหนอเต็มเลยครับเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยออกมาหนึ่งสองสามสี่หนอ ก็แสดงว่ารากเขาเดิน ก็แสดงว่าปุ๋ยดีน้ำดีความ